เมื่อเอเลี่ยนได้มาลุกรานบนโลก กองทัพเรือที่ต้องเผชิญหน้ากับเรือรบของเอเลี่ยน เขาจะทำยังไง และเขาจะหยุดการลุกรานของเอเลี่ยนได้หรือไม่โปรดไปติดตามรับชมข้อควรระวังการสปอยหนังอาจจะไม่ตรงกับหนัง 100% ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบดาวดวงใหม่ที่มีสภาพอากาศใกล้เคียงกับโลก พวกเขาจึงได้สร้างอุปกรณ์สื่อสารและได้ส่งสัญญาณออกไปยังดาวดวงนั้น ในวันนี้เป็นวันเกิดของอเล็กฮอปเปอร์ เขาคือพระเอกของเรื่องนี้นี่เองนะครับ และพี่ชายของเขาสโตนฮอปเปอร์ก็ได้มาอวยพรวันเกิด Happy Birthday นะน้องชาย พี่ชายอยากให้พระเอกได้ทำงาน แต่พระเอกก็ไม่สนใจอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญ จะให้กูทำแต่งาน ทันใดนั้นเองก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาในร้าน พระเอกเห็นก็รู้สึกชอบ แล้วตรงเข้าไปถามสาวคนนั้นว่ามีอะไรให้พี่ช่วยไหมน้อง หญิงสาวคนนั้นก็ได้ตอบว่า หนูอยากกินบาเลโต้ค่ะพี่ พระเอกก็เลยบอกว่าจัดไปน้อง จากนั้นพระเอกจึงรีบมาที่ร้านค้า เอ้า แต่ร้านค้าปิด ทำยังไงดีล่ะทีนี้ ด้วยความอยากเอาชนะใจสาวสวย เขาจึงปีนหลังคาร้านค้าเพื่อไปเอาบาเลโต้มาให้สาวสวยคนนั้น ไม่นานตำรวจก็มา อ้าว ชิบหายแล้วกู วิ่งสิครับ รออะไร หลังจากวิ่งไปไม่นาน พระเอกก็โดนปืนไฟฟ้ายิงจนล้มลง แล้วพระเอกก็ได้ยื่นบาเลโต้ให้กับสาวสวย แล้วก็บอกว่า นี่บาเลโต้ของคุณครับ แล้วก็หมดสติไป ทำให้สาวสวยรู้สึกประทับใจในตัวพระเอก แหม ทุ่มเทน่าดูนะ ฉากก็ได้ตัดมาที่พี่ชายพระเอก พี่ชายพระเอกรู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของน้องเขา มึงสร้างแต่ปัญหาให้กู งานการก็ไม่ทำ มึงต้องไปเป็นทหารเรือกับกูเดี๋ยวนี้เลย และแล้วพระเอกก็ได้ไปเป็นทหารเรือจริงๆนะครับ หลังจากนั้นทหารเรือแต่ละประเทศก็ได้มาร่วมซ้อมรบกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมีการซ้อมรบ ได้มีการจัดแข่งขันฟุตบอลในแต่ละประเทศ ในระหว่างการแข่งขัน พระเอกก็ถูกนากาตะทีมญี่ปุ่นเตะยอดหน้าไปหนึ่งที เลยเป็นสาเหตุให้พระเอกกับนากาตะไม่ถูกกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็รู้ได้ว่าพระเอกกับสาวสวยที่เขาเอาบาเลโต้ไปให้ เธอนั้นเป็นลูกสาวท่านนายพล อ้าว เตรียมตัวซวยละมึง พระเอกตื่นเต้นมากที่ต้องไปคุยกับพ่อนางเอก เพราะเขาจะขอนางเอกแต่งงาน ก็เลยไปซ้อมพูดอยู่คนเดียวในห้องน้ำ อยู่ๆนากาตะโจทย์เก่าก็เข้ามา แล้วก็ถามว่า เฮ้ย มึงพูดอยู่คนเดียวเหรอวะ พระเอกตอบกลับไปว่า กูด่ามึงอยู่ไง ทั้งสองก็ได้วางมวยกัน หลังจากได้วางมวยกันไปทั้งสองถูกท่านนายพลพ่อนางเอกเรียกไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกตอบว่า คือว่าพื้นห้องน้ำมันลื่นครับผมจะล้มผู้การนากาตะมีน้ำใจก็เลยเข้ามาช่วยผมไว้ครับแล้วเราทั้งสองก็ล้มไปด้วยกัน แหมสภาพมึงก็ไม่ใช่ละใครจะเชื่อก็เชื่อไปกูไม่เชื่อละกันเพราะกูเห็น ภาพก็ตัดมาที่นางเอกได้เดินมาหามิก มิกเขาถูกระเบิดขาขาดทั้งสองข้างนางเอกที่เป็นนักกายภาพบำบัดก็ไม่อยากให้มิกเครียดเลยพามิกออกไปเดินเล่น และแล้วก็มีการติดต่อจากนอกโลกมันไม่ได้ติดต่อมาแบบธรรมดามันพุ่งเข้ามาชนจนเละเทะไปหมดเลยบางส่วนตกลงไปในทะเลแถวที่พระเอกได้รบกันอยู่ ต่อมาก็ได้มีคำสั่งจากท่านนายพลให้เรือรบทั้ง3ลำออกตัวจากการซ้อมและมุ่งหน้าไปยังจุดที่เกิดเหตุพระเอกได้นำเรือเล็กออกไปสำรวจแท่งอะไรไม่รู้ยาวๆใหญ่ๆอยู่กลางทะเลพอเอามือไปแตะเท่านั้นแหละโดนช็อตจนกระเด็นออกมาแล้วไอ้แท่งใหญ่ๆมันก็เริ่มทำงานทันทีสร้างบาเรียป้องกันขอบเขตขึ้นมาทำให้คนนอกไม่ได้ออกคนในไม่ได้เข้าอ้าวพูดผิดทำให้คนในไม่ได้ออกคนนอกไม่ได้เข้าจู่ๆไอ้กบเอเลี่ยนมันก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วมันได้ปล่อยคลื่นสนามพลังบางอย่างออกไปทำให้พี่ชายพระเอกสั่งยิงไอ้กบเอเลี่ยนนั้นทันทีและไอ้กบเอเลี่ยนตัวนั้นมันก็เลยส่งกระสุนขวดนมไปหาเรือของพี่ชายพระเอกแบบเต็มคาราเบล พี่ชายพระเอกหันมามองหน้าพระเอกแล้วบอกว่ากูไปก่อนนะน้องชาย โชคดี แล้วเรือพี่ชายของพระเอกก็ได้ระเบิดขึ้นพระเอกได้รีบกลับมาที่เรือและเขาก็ได้เป็นกัปตันเรือแบบงงๆเพราะคนสั่งตายหาหมดแล้ว พระเอกแค้นมากจึงสั่งให้โจมตีเอเลี่ยนอย่างเต็มอัตรา มึงฆ่าพี่ชายกูตายซะเถอะ ทันใดนั้นนากาตะก็ยิงใส่ไอ้กบเอเลี่ยนนั้นก่อนเหมือนยิงก่อนได้เปรียบแต่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไอ้กบเอเลี่ยนมันได้หันไปหาเรือนากาตะแล้วก็ส่งขวดนมไปทักทายทำให้เรือนากาตะเกิดการระเบิดขึ้นไอ้กบเอเลี่ยนมันยิงทุกอย่างที่ยิงมันก่อน เรือของพระเอกก็ได้ไปช่วยเหลือลูกเรือนากาตะที่ลอยคอกันอยู่กลางทะเลจากนั้นไอ้แท่งใหญ่ๆที่อยู่กลางทะเลมันก็ส่งล้อเหล็กติดไฟไปโจมตีฐานทัพจนเละเทะไปหมดทางด่วนมึงก็ไม่เว้นเนาะ เอเลี่ยนมันได้ส่งยานลำเล็กออกไปอีกลำหนึ่งไปยังสถานีส่งสัญญาณที่ส่งให้มันมาตอนแรกเหมือนมันจะโทรบอกเพื่อนมันนะครับบอกว่าเฮ้ยเพื่อนมาเที่ยวกันเยอะๆนะที่นี่ของเล่นเยอะเลย จากนั้นลูกเรือพระเอกก็จับเอเลี่ยนมาจากไหนไม่รู้มันตายหรือยังก็ไม่รู้เอามาไว้บนเรือพระเอกได้เอาไฟฉายส่องตามันมันเลยตื่นขึ้นมาจับหน้าพระเอกและทำให้พระเอกรู้ว่ามันคิดอะไรอยู่มันต้องการทำลายล้างโลกนั่นเองนะครับ และแล้วไอ้พวกกบเอเลี่ยนมันก็มาช่วยเพื่อนของมัน แต่ไอ้เอเลี่ยนมันลืมเพื่อนไว้ตัวนึงพระเอกหลอกล่อไอ้เอเลี่ยนตัวนั้น ไปยังปลายกระบอกปืนของเรือ แล้วมันก็โดนยิงไปแบบโง่ๆตายไปซะบินมาตั้งไกลมาตายบนเรือตอนนี้เอเลี่ยนมันกำลังประกอบอุปกรณ์เพื่อส่งสัญญาณอยู่บนเขาที่นางเอกกับมิกอยู่ภาพก็ตัดมาที่พระเอกกับนากาตะกำลังวางแผนเพื่อจะโจมตีไอ้กบเอเลี่ยนนั่นอยู่พอได้จังหวะนากาตะก็สั่งยิงทันทีอ้าวเวละกูยิงไม่โดนไอ้กบเอเลี่ยนมันรู้ตัวทันทีและมันก็มุ่งหน้ามาหาเรือของพระเอกแล้วตอนนี้นากาตะนั่งดูแผนที่อีกครั้งจับการเคลื่อนไหวของไอ้กบเอเลี่ยนและแล้วนากาตะก็สั่งยิงอีกครั้ง ครั้งนี้โดนทีเดียว2ตัวเลย และนางเอกก็ได้ติดต่อมาหาเรือพระเอกบอกว่าไอเอเลี่ยนมันกำลังประกอบอุปกรณ์ที่ส่งสัญญาณอยู่บนเกาะต้องทำลายมันก่อนที่มันจะส่งสัญญาณออกไปมีเวลาแค่4ชั่วโมงแล้วสายก็ตัดไปไม่นานไอ้กบเอเลี่ยนมันก็โผล่มาอีกตัวอ้าวมึงยังไม่หมดอีกแล้ววะแล้วเรือของพระเอกก็ได้หลอกล่อไอเอเลี่ยนมาตรงที่พระอาทิตย์ขึ้นพอพระอาทิตย์ขึ้นพระเอกกับนากาตะก็สั่งลูกเรือว่าถล่มมันให้ยับ หลังจากถล่มจนยับหมดแล้วจู่ๆไอ้ล้อเหล็กติดไฟมันมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งมาหาเรือพระเอกแล้วก็พังเรือพระเอกจนระเบิด อ้าวเรือกูแตกพระเอกและลูกเรือก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดนากาตะถามว่าจะเอาอะไรไปสู้กับมันละทีนี้พระเอกบอกว่านั่นไงเรือโบราณที่จอดอยู่นั่นไงนากาตะบอกว่ามึงจะบ้าเหรอนั่นมันพิพิธภัณฑ์นะเว้ยจะเอามาลบได้ยังไงพระเอกบอกว่ามันต้องได้ดิวะพระเอกต้องการใช้เรือโบราณจึงจำเป็นต้องให้ทหารรุ่นคุณปู่มาช่วยออกรบและทหารรุ่นคุณปู่ก็บอกว่าจัดไปไอ้หลาน เรือโบราณได้มุ่งหน้าไปหาไอ้แท่งยาวๆใหญ่ๆที่อยู่กลางทะเลมันก็คือยานแม่นั่นเองไอ้ยานแม่มันก็หันกระบอกปืนขวดนมมาพร้อมโจมตีเรือของพระเอก และพระเอกก็บอกนากาตะว่ารู้แล้วว่าจะเอาชนะมันยังไงก็ตำราพิชัยยุทธไง นากาตะทำหน้าเวอมึงสิเห็นอีหยังวะ พระเอกสั่งพลปืนหันปืนไปข้างเรือเลี้ยวซ้ายเต็มกำลังทุกคนทั้งเรือเหวอกันหมดและยานแม่ก็ได้ยิงขวดนมออกมาโจมตีเรือของพระเอกพระเอกบอกทิ้งสมอเดี๋ยวนี้แล้วนากาตะก็หันมาบอกว่าพวกเราตายแน่ไอ้ขวดนมนั้นมันลอยมาแล้วพระเอกบอกว่าใช่ตายแน่นอน แต่ไม่ใช่วันนี้ แล้วเรือก็ดิฟกลางทะเลอย่างกับอยู่บนถนนหลบขวดนมไปแบบชิวๆไปกระบอกปืนก็หันมาตรงกับยานแม่พอดี และเขาก็บอกให้ยิง จนยานแม่เอเลี่ยนมันระเบิด ในที่สุดม่านบาเรียก็คลายออก จากนั้นพระเอกกับลูกเรือก็ช่วยกันแบกลูกปืนลูกสุดท้าย แล้วก็ยิงไปยังเกาะที่เอเลี่ยนกำลังส่งสัญญาณ ไม่นานฐานทัพอากาศก็ได้มาช่วยโจมตีอีกแรง และแล้วก็สามารถหยุดยั้งการลุกรานของเอเลี่ยนต่างโลกไว้ได้ พระเอกได้รับเหรียญกล้าหาญและได้รับบัญชาการทหารเรือรบแบบเต็มตัว และเขาก็ได้เข้าไปคุยกับพ่อนางเอกว่าท่านครับ ผมขอแต่งงานกับลูกสาวท่านได้ไหมครับ พ่อนางเอกตอบว่าไม่ แล้วก็กอดคอพระเอกไป เหมือนจะไม่ปฏิเสธนะครับ แล้วหนังก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ สามารถติชมใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
คอมเมนต์ได้เลยนะครับ